สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Five Club ออกไปเที่ยวบ้างนะครับ ทริปนี้เราเดินทางจากจังหวัดนนท์มุ่งสู่นครนายกนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยครับ เพราะว่าเนื่องจากฝนตกนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับผม วันนี้พวกเราก็จะไปกางเต็นท์ที่สวนคัยวะ นครนายกนะครับ
และแล้วเราก็ยังไม่ถึงไหนนะครับ น่าจะประมาณคลองแปดฮะ ฝนตกไม่หยุดเลยฮะ
สภาพ โอ้โห ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
และแล้วเราก็ต้องไปต่อนะครับ ฝนเริ่มจะหยุดแล้วนะฮะ ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลย
ทริปนี้พวกเราก็เลือกรถเล็กนะครับ วันนี้ผมก็เอาเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ออกมาขับนะครับ ระยะทางห่างจากบ้านผมแค่ แปดสิบ โลเองนะครับ ก็เลือกขี่เวฟดีกว่าครับ เบื่อแล้วครับ บิ๊กไบค์ สำหรับวันนี้ผมมากางเต็นท์ที่สวนคัยวะ เพราะว่าติดกับผานางดำแล้วก็น้ำตกสลัดไดครับ แล้วก็ผาหัวหมวกนะครับผม ก็เป็นหุบเขาตีนไก่ที่เขาเลื่องลือกันนะครับ วันนี้ว่าจะไปล่าหมอกไม่รู้เจอหรือเปล่าฮะ
อันนี้ผมก็ถึงแล้วครับ สวนคัยวะ ที่นี่ก็ดูมาหลายช่องนะครับผมเขาก็มากันนะฮะ วันนี้ว่าจะกางแถวน้ำตกเลยฮะ นี่ก็ตีน้ำตกกะอางนะครับ ว่าจะขึ้นที่ผานางดำแล้วก็ น้ำตกสลัดไดด้วยฮะ โอเคครับผม โอ้ที่นี่สวยเนี่ย มีคาเฟ่ด้วยนะฮะ
กลางได้หมดแหละ
สวยเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวเขาเก็บตังค์เหมือนมันมันเหมือนอุทยาน อย่างนี้เหมือนเอกชน
อันนี้สองคนนี้เขา มาได้ตอมใจครับกินรถคว่ำเลยผม ยอด
ของช่อง มุกเป็นตุ๊ดครับ
อันนี้รถเราก็รถเล็กนะครับทริปนี้ ร่มรื่นเย็น โอ้มีหินนะฮะสวยดีฮะ อันนี้ครับผม
ค่ะ
เรามาเจอยูทูบเบอร์นะครับ ช่องอิดมีแมนนะครับผม
ค่ะสวัสดี
ปาเจโร่สีแดงใช่ไหมฮะ ลืมแล้วน้องเขาชื่ออะไรปาเจโร่เนี่ย
คุณทับทิมค่ะ
อ๋อ เพิ่งไปออกงานมาใช่ไหมฮะ
ใช่
ที่เอ่อล่าสุดกับน้องแม็กใช่ไหม
ใช่งานดนตรีในสวน
อืม โอ้รถสวยฮะ นี่ครับน้องทับทิม ช่องอิดมีแมนนะครับบังเอิญจริงๆน้องเขาก็ไปงานของน้องแม็กนะครับที่ผ่านมาครับผม เขาเรียกว่าแคมป์โฟกหรือเปล่านั่งฟังดนตรีแล้วก็กางเต็นท์ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องไปกางเต็นท์ก่อนนะฮะ นี่ประมาณเที่ยงนะครับ อากาศเพิ่งจะเห็นแดดฮะ นี่ครับ นี่ก็เป็นขารีบ รีบกลางครับผม บรรยากาศสุดยอดมากเลยยอมรับเลย สุดยอดไหม
น้ำก็เย็นเลย
จริงเหรอ
น้ำเย็นมาก
ค่ากลางคนเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบคนละร้อยห้าสิบ
อ๋อ ถือว่าคุ้มนะ
ผมผม ยิ่งตรงน้ำตกนั่นน่ะโคตรสวยเลยพี่
น้ำตกกระอางอะ
ใช่
โอ้สวยเนี่ย
น้ำตก
โอ้ยเฮีย นะเล่นนี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหพี่ลงไปยังไม่รู้เลยเลยลึกแค่ไหน
อันนี้เราก็เต็นท์หวานแหววเหมือนกันครับผม อันนี้ก็เป็นทุกอย่างให้เธอนะครับทั้งแบกทั้งกลาง เหลืออย่างเดียวครับผมโสด เราก็กางประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้ เขาเอามาคนเดียวนะเต็นท์เนี่ย ช่วยบอกเหตุผลหน่อยทำไมมาเอาเต็นท์คนเดียวมานอน
ไม่อยากนอนคนเดียวไม่อยากนอนพวกมึงนะ
ทำไมครับ
มึงมันตีน
อ๋อ
หาว่ากูซ้ำตูด
เอาจริงป่ะซ้ำเลยป่ะล่ะ
ไม่ซ้ำ
อ๋อ
รักผู้หญิงไม่ชอบผู้ชาย
ที่นี่เป็นไงถ้าให้คะแนนห้าคะแนน
ให้สิบเลยครับบรรยากาศดี
ใกล้ด้วย
ใกล้ด้วยแล้วก็บรรยากาศก็โอเคมีห้องพักมีที่
คาเฟ่
มีคาเฟ่มีอะไรอ่ะ มีของขายมีแบบห้องพักแล้วก็มีที่จุดกลางเต็นท์แล้วก็มีน้ำตกอยู่ในตัว
อืมถือว่าครบเลย
ได้ไม่ต้องไปไม่ต้อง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 ไปไหนโอเคครับบรรยากาศดีกว่า
อืม
แต่เสียงเดียวครับ ไม่มีสาวไม่มีหญิง
อ๋อ อันนี้อันนี้หน้าหม้อนะครับ
ใจอย่างนั้นแหละครับ ครับ
ธรรมดาใช้ของปลอมอย่างนี้เลย
ขอโทษครับคู่ละหมื่นแปดหมื่นห้าแหมยังบอกของปลอม
อันนี้อะไรฮะเนี่ย
โต๊ะครับ
อ๋อ สายแบกจริงๆครับผม เท่าไหร่อ่ะ
เออหกร้อยบาท
เฮ้ยไม่แพงนะ
อืมไม่แพงข้างล่างข้างล่างเลย
ปกติเป็นพันเลยนะเนี่ย
ไม่แพงไม่ไม่ถึงหรอก
ทำอะไรเนี่ย
ทำกาแฟครับให้คุณหลีครับ
อ๋อ
คุณหลีหน้าหม้อครับ
เอาดิ
อะไรให้กาแฟ
เอาดิ
กาแฟครับ
ทำไมอ่ะ
ของอเมซอนครับ
อ๋อเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบบาทครับ
ได้กี่แก้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ
น่าจะห้าแก้วนะ
ประมาณห้าซองห้าแก้ว
อ๋อโอเคครับ
ยอดเลยครับ
เอากาแฟไหมครับ
มาถ่ายตอนนี้
ร้อนเปล่า
อันนี้ครับ พี่อ้ายครับผมอ่า สภาพนะครับ ออน
เออบีบนิดนึง
อัตโนมัติมากครับผมแล้วก็หมอน นี่ก็ปล่อยสักพักแล้วนะ รอมันก่อน อันนี้ผมจะพาไปเดินสำรวจ คร่าวๆนะครับ บรรยากาศต้องขอบอกเลยว่าดีมาก นี่ก็เหมือนเป็นโดมนะฮะ แต่ของไม่มีขายเลย ดูห้องน้ำดีกว่า ห้องน้ำนี่ก็แยกชายแยกหญิงครับผม ผมดูรีวิวมาเหมือนจะไม่มี น้ำอุ่นนะ นี่ครับห้องน้ำชาย ที่ดูมาเหมือนจะไม่มีน้ำอุ่นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าสะอาดนะครับ อันนี้เราก็ลองไปเดินดูน้ำตกนะครับ โอ้สวยมากน้ำตก แค่นี่ร้อยนึงนะครับ ถ้าไม่ได้มาพัก ก็เช่าได้
ห้าสิบบาทแค่
เอาห้าสิบบาทเลยเหรอ ขอซุ้มเนี่ยร้อยหนึ่ง
ตุ้มร้อยหนึ่งแค่ห้าสิบบาท
อ๋อ ร่มรื่นสวยมากครับผม
ขึ้นไปริมน้ำตกดีกว่า
เออไปดูม่านน้ำตกดีกว่า อันนั้นก็ที่จอดรถนะครับ ก็มาเล่นตกได้ครับ โอ้ถือว่าสวยนะ ลื่นนะเนี่ย อันนี้ผมก็อาบน้ำเรียบร้อยครับ น้ำก็ใสเย็นสบายดีครับ คือน่าเล่นมากอะน้ำตกอะแต่ว่าลื่นนิดนึง บรรยากาศตอนนี้สามโมงครึ่งนะครับ ส่วนคนนี้ก็ชิวๆครับ เพราะว่าอกหักนะครับผม น้องคนนี้ก็โอเคนะครับ ชอบซ้อนท้ายนะครับผม
เมื่อเช้ายังอกหักอยู่เลย <laughs> ทำไมกลายเป็นซ้อนกลายเป็นซ้อนท้ายแล้วเมื่อเช้ายังอกหักอยู่เลย
<laughs> เออว่ะ เออว่ะ เออ งงหมดเลย
กูบอก
ติ๊กตอก ทำมาม่านะครับ เพื่อนตาย มีไข่ไหมเนี่ย มีไข่ไหม
ไข่มีไข่สี่ฟองปลาปลาปอง
ไหนมีมีกี่ฟองฟอง อ๋อ มีปลากระป๋องด้วยครับ
มีน้ำมันด้วยครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ทุกอย่างครับกูไม่นั่นเลยครับไม่คิดถึงอะไรกูเลย
เออ
มากับมาแชลอ่ะ
มาแชลสายแบก
เอ้ยไอ้เหี้ยแถว
เป็นทั้งข่าวร้ายและข่าวดีครับ เละ ฝนตกครับ ไม่เหลือ โอ้โห มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยฝน เออ หลังจากฝนกระหน่ำนะครับผม อันนี้เพิ่งฟื้นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครับผม เริ่มจะหิวข้าวนะ
อุ้ยเอา
ฝนนี่กระหน่ำ summer sale นะ
นั่นไอ้ปลั๊กอะเข้ามานี่ดีกว่า
โอ้โห
อืดเลยพี่อ่ะ
อืดเลยครับผม มาม่า
ไอ้มันด้งไปเลย
อันนี้น้องเขากำลังอกหักนะครับ
ครับ
เมื่อคืนหลับสบายไหมฮะ
บายครับ
ไม่ฝันไม่อะไรนะ
ไม่
สุดยอดจริงๆ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปผานางดำนะครับ ตื่นเรียบร้อยแล้วครับผม แปรงฟันเรียบร้อยแล้วฮะ ไม่รู้จะมีหมอกหรือเปล่าครับผม แต่ว่าไปดูครับ น้ำตกขึ้นไหม
ขึ้นขึ้น
สลัดได
ขึ้น
เต็มที่อยู่แล้ว
ผาหัวหมวก
ขึ้นหมด
ไปหมดไปหมดไปหมด
โอ้โห เดี๋ยวกูก็ค่อยคิดแล้วกัน โอเค ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเลียนแบบผมก็ได้นะครับ เพราะว่าผมมากางที่ลานนี้ใกล้กับผานางดำแล้วก็ผาหัวหมวกมากครับผม แต่ว่าลานนี้ต้องบอกนิดนึงครับ คือลานมันดีมาก แล้วคนก็มาจองตั้งแต่เช้าครับ เจ็ดแปดโมงเห็นคนเข้ามาจองลานกันแล้วนะฮะ ต้องรีบมาแต่เช้าครับเสาร์อาทิตย์ ค่ากางก็ไม่แพงนะครับ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ติดกับน้ำตกกระอางนะครับผม แล้วก็มีแค่มีซุ้มให้นั่งนะครับ ก็เช่ากันไปห้าสิบร้อยหนึ่งครับผม แต่ว่าผานางดำที่เรามาเนี่ยฮะ เปิดเจ็ดโมง โอ้โห ประตูเข้าไม่ได้นะครับ ถ้ามาแต่เช้าว่าจะขึ้นมาตีห้าก็ไม่ได้ครับ ต้องเปิดเจ็ดโมง ทางขึ้นผานางดำนี่ค่อนข้างจะมีตะไคร่สองข้างทางครับ ค่อนข้างลื่นนะครับผมขับขี่ก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ประตูทางขึ้นผานางดำนะครับ ติดกับวัดศรีกะอางครับผม ผานางดำนี่ทางขึ้นอยู่ที่เจ็ดร้อยเมตรนะครับ คนชอบมาวิ่งเทรลและปั่นจักรยานกันนะครับผม สูงจากน้ำทะเลอยู่ที่สองร้อยเมตรนะครับ บรรยากาศวันนี้คิดว่าฝนตกจะมีหมอกนะครับ นี่เราก็ขึ้นมาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ แต่ไม่มีหมอกแล้วครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผาสวยครับ
เมื่อคืนฝนตกหนักครับ ค่อนข้างจะลื่นเลยครับผมถนน ล้อยางไม่พร้อมเลยฮะ โอ้ที่นี่มีร้านขายของชำด้วยนะครับ
ไหนอ่ะ
ไม่ค่อยมีหมอกเลยนะฮะ กางเต็นท์ได้นะครับ คนละร้อย ทางขึ้นเป็นไงฮะ
สุดๆเลยครับ ถนนเป็นเลนเลยครับ
มันลื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มีตะไคร่
ใช่ เกือบจะคว่ำเมื่อกี้ครับ แต่ก็งัดขึ้นมาได้
เวลาลงพี่ก็เกียร์หนึ่งค่อยๆลงขายันยัน
ดูบรรยากาศเลยครับ ไม่มีหมอกแต่ก็สวยเนี่ย แจ่มมาก
แก๊ปของมึงอ่ะ
ๆ ระหว่างทางก็นักท่องเที่ยววิ่งเทรลเยอะนะครับ ต้องขับรถระวังระวังหน่อยฮะ ระวังพื้นนะครับ ลื่นนะเนี่ย อันนี้น้องแก๊ปนะครับ อกหักก็มาพักรักที่นครนายกครับผม เมื่อคืนปัด Tinder นะครับ แต่ว่าไม่ได้โชคไม่ได้คู่นะครับผม เขาเปิด member Tinder ด้วยนะฮะ คนคนนี้ สุดยอดจริงๆ บรรยากาศดีอ่ะกางเต็นท์น่าจะดีนะ
โอเคประมาณนี้ หนึ่งสองสาม
ก็นั่นไงที่ดันที่ดันกันไงดันรถขึ้นกันน่ะ
นี่ผมก็อยู่วัดศรี กระอ่างนะครับผม กระอ่างเออไม่มีอ่าง สวยดีครับ ไหว้ขอพรก่อนกลับบ้านสักนิดนึง
ซื้อชุดบ้างหรือว่าไม่ชุดเอาในทางลง มันคือทางลง มันคือทางลง ลงเขา
โอ้สวยเนี่ย ทางเมื่อกี้ลื่นมากเลยครับผม
ใช่ครับลื่นมากครับ
ฮัลโหลครับ ครับผมที่ไหนครับ เหรอครับเท่าไหร่
สองฝั่งนี่ตะไคร่เยอะลื่นไปหมดเลยฮะ
เออส่ง
นี่ครับที่จอดรถขึ้นน้ำตก สลัดไดครับผม ต้องจอดตรงนี้นะครับแล้วก็เดินขึ้นไป
เนี่ยลงอีกนาน
จะไหวป่ะเนี่ย
เออด้วย
ไปกลับน่าจะสัก สี่โลครับผม
นานเกิน
ไปเลย
ไม้ใหญ่สวยนะครับ เหมือนสูดออกซิเจนเต็มปอด สิ้นสุดทางปูนแล้วนะครับ นี่ก็เป็นทางแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ทางนี้ก็ ชันเอาเรื่องครับผม เฮ้ย ชันนะเนี่ย
ภูกระดึงเลย ทางนี้มันเรียบกว่าเดินสะดวกกว่า พ่อป่วยแล้ว
ก็จะเห็นวิวนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ โอ้ยไม่ถึงครึ่งเลย
เกือบจะสองโลละ ไปไปไป อาจารย์ชิปู
สุดทางหิน เฮ้ยทางปูน ก็จะทางหินนะครับ เดินมาน่าโลสองโลแล้วมั้ง
ล่วง
อันนี้เหมือนเป็นจุด ผ่าๆสักอย่างนะฮะ
เฮ้ยมันเหมือนเขาเขาเป็นสร้างลานกลางเต็นท์นะตรงนู้นมีคนยืนก่อหินอยู่อะ
ห้องน้ำไม่มี
ขึ้นไปดูก่อนป่ะ
ไปดิ
ขึ้นไปขึ้นกลางขึ้น
เออไปไปกูจะพัก
สวยเลย
ทางมันเดินง่ายครับแต่ว่ามันชัน อีกอย่างอายุเราก็เยอะแล้วเนี่ย ไม่ค่อยฟิตเลย เฮ้ย โอเค ยังไม่ถึงจุด ขายน้ำเลย ผมก็มาถึงจุดขายน้ำนะครับ ถ้าถึงตรงนี้อีกสักห้าร้อยเมตรก็น่าจะถึงแล้วนะ เฮ้ยเขาไล่เก็บเต็นท์แล้ว นี่ครับจ่ายเงินเอง สี่ น่าจะประมาณอีกห้าร้อยเมตรนะครับ
เดี๋ยวก็ทิ้งได้อีก
ถึงตรงนี้ก็น่าจะถึงกันนะครับ ทางก็ไม่น่าหลงนะเพราะว่าป้ายเขามีตลอดทางครับผม ก็เอาเรื่องนะ สองจุดห้า หอบแดกเหมือนกันนะ ได้ยินเสียงน้ำ ค่อยชื่นใจ ทางนี้ลาดมาตลอดเลยนะครับ มันก็ดีนะแต่ตอนขึ้นนี่สิ <laughs> โอ้โห
ทันนะ
ชันลาดตลอดเลยเนี่ยหลายร้อยเมตรแล้วเนี่ย ดูทางเนี่ยครับ ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติแบบย่อมๆนะครับเพราะว่า สองจุดห้า โลเองครับ แค่นี้ก็หอบแล้วผม ไกลนะครับ เหนื่อยดิ
และแล้วเราก็มาถึงนะครับ
วางวางไว้เลยนะ
ไม่ถึงน้ำตกเลยเอาของไปดิ ไม่ถึงน้ำตก ไม่แวะนู่นตรงนู้น
รีบเดินสิ
สวยครับ แล้วก็คุ้มค่ากับการเดินมามากเลยฮะ แล้วก็เหนื่อยด้วย ตอนนี้สุดยอด สวยมากอ่ะ สวยมาก เฮ้ย ขึ้นไปเลย ขึ้นไปอีก อะ เอาเปียกดิ น้ำตกสลัดใจก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คุ้มค่าดีครับผม ลองมาดูครับ ตกเปียกหาย ก็ไม่เคยมานะ